ถาม กรรมอะไรทำให้เป็นคนไม่เก่ง กรรมอะไรทำให้เป็นคนไม่เก่งอะไรเลย ทำมาหากินลำบากกว่าคนอื่นมาก ตอบ ต้องตั้งคำถามใหม่อย่างนี้ครับว่ากรรมอะไรเป็นเหตุให้เก่งเฉพาะทาง เมื่อได้คำตอบที่ถูกต้องก็จะรู้ว่า เพราะไม่สร้างเหตุให้เก่งในทางใดทางหนึ่งเลย ไม่ว่าชาติก่อนหรือชาตินี้ จึงไม่เก่งอะไรสักอย่าง การทุ่มเทชีวิตให้วงการใดวงการหนึ่ง ทั้งในแง่ของการสร้างผลงาน ตลอดจนการเจือจางความรู้ความเข้าใจในด้านนั้นๆออกไปในวงกว้าง นั่นแหละการสะสมพลังกรรมช่วยให้เก่งขึ้นเรื่อยๆในชาตินี้ ตลอดจนบันดาลพรสวรรค์ให้เกิดขึ้นในชาติใหม่ ในชาติใหม่ บุญเก่าจะมาในรูปของการปลูกความพอใจ ซึ่งอาจเกิดจากการเจอเอง เลือกเอง หรือถูกพ่อแม่กระตุ้นให้คิด ให้อยากเล่น ให้อยากลอง ให้อยากทำความเข้าใจให้แตก แล้วนำไปสู่ความเต็มใจขยันขันแข็ง ฝักใฝ่ทุ่มเทเวลา ตลอดจนกำลังสมองเต็มที่ ชนิดไม่ดูเดือนดูตะวัน เอาแต่คิดว่าชีวิตฉันเกิดมาเพื่อลองผิดลองถูกกับสิ่งนี้จนกว่าจะช่ำชองสมใจ คนเรามักหาตัวเองเจอผ่านงานอดิเรก ไม่ใช่งานที่ถูกบังคับให้ทำ ลองเปิดใจกับงานอดิเรกใหม่ๆ สนุกกับมัน ช่วยให้คนอื่นเข้าถึงมัน แล้วนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเก่งกาจได้ขนาดไม่เป็นรองใครครับ ชอบใจ ทุ่มเท จึงเก่งกาจ ฟังดูเป็นจริงและน่าภูมิใจกว่าเกิดมาแล้วเก่งกาจเยอะ